ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระสมเด็จหลวงปู่ภูพิมพ์สามชั้นพิมพ์โย้ พระสมเด็จหลวงปู่ภูพิมพ์สามชั้นพิมพ์โย้ สวย และหายากมาก พิมพ์นี้เนื้อจัดมาก โดยทั่วไปพระพิมพ์นี้จะไม่ค่อยพบเจอ เนื่องจากว่า พอพระสึกมีบางกลุ่มนำไปแต่งพิมพ์ขายกัน เป็นพระบางขุนพรหมวัดระฆังกันหมด ก็เลยทำให้พระพิมพ์นี้ไม่พบเห็นเลยในตลาด พระครูธรรมานุกูล หรือหลวงปู่ภูจนันทเสโล วัดอินทรวิหาร บางขุนพรหม กรุงเทพ ประวัติวัดอินทรวิหารเดิมชื่อวัดอินอินทาราม หรือวัดบางขุนพรหมนอก ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าผู้ใดเป็นคนสร้าง แต่มีเรื่องเล่ากันว่า พระอินทร์ หรืออินทวงศ์มีศักดิ์เป็นน้าชาย ของเจ้าน้อยเขียวเมืองเวียงจันทร์เป็นผู้ปฏิสังขรณ์ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งธิดาของเจ้า อินทะคนหนึ่งมีนามว่าเจ้าทองสุข กับเจ้าน้อยเขียว ได้เป็นพระสนมของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในสมัยนั้น เมืองเวียงจันทร์ยังเป็นเมืองชั้นรอง ของกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ทรงพระราชทานที่ดินแถบที่ตั้งวัดอินทร์ในในปัจจุบันให้เป็นที่อยู่ของชาวเวียงจันทร์ เจ้าอินทร์ได้นิมนต์ท่านเจ้าคุณพระอรัญญิกซึ่งมีเชื้อสายชาวเวียงจันทร์มาปกครองวัด มูลเหตุการเปลี่ยนชื่อ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามพระองค์ เจ้าอินทร์ในกรมพระราชวังบวรมหาศักดิ์ พลเสพได้บูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถส่วนการเปลี่ยนชื่อเพราะเนื่องจากชื่อวัดไปตรงกับวัดอินทรารามใต้ฝั่งธนบุรีจึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดอินทรวิหาร เพื่อไม่ให้ซ้ำกันในสมัยรัชกาลที่หก พระพุทธรูปที่สำคัญของวัด อินทรวิหาร พระพุทธรูปมีดังนี้ หนึ่ง พระประธานในพระอุโบสถ สอง พระศรีสุขตะ อังคีรส สากะ ยะมุนี สาม พระศรีอริยเมตไตรหรือหลวงพ่อโต ความสัมพันธ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตกับหลวงปู่ภู พระอริยเมตไตรเป็นพระ พุทธยืนอุ้มบาทสูงใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ซึ่งท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตได้เริ่มต้นสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่และหลวงปู่ภูเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างจนแล้วเสร็จ ปกติสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านมักจะสร้างพระพุทธรูปที่ใหญ่โตสมกับชื่อ เพื่อเป็นพุทธบูชา ไว้เป็นที่สักการะบูชาและ เป็นปริศนาธรรมควบคู่ไปด้วยตามประวัติท่านสร้างไว้หลายแห่งเช่น ที่วัดสตือจังหวัดอยุธยาได้สร้างพระนอนมีความหมายว่าท่านได้เกิดที่นั่น ต้องนอนตั้งแต่นอนแบเบาะ สอง วัดเกศชโยสร้างพระพุทธรูป ปางนั่งหมายถึงท่านหัดนั่งณที่นั่น สาม ที่วัดอินทรวิหาร สร้างพระศรี อริยเมตไตร พระยืนอุ้มบาทหมายถึงท่านหัดยืนณที่นั่น ในขณะที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธจารย์โตดำเนินการสร้างหลวงพ่อโต ท่านก็ได้ หลวงปู่สุข เป็นกำลังสำคัญ เพราะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จสร้างพระโตไปได้เพียงครึ่งองค์ก็สิ้นชีพตักใสเสียก่อน ตามหลักฐานขณะนั้นหลวงปู่ภูอายุได้เพียง สี่สิบสาม ปีพรรษาที่ ยี่สิบสาม พระครูธรรมานุกูลนามเดิมชื่อว่าภูเกิดที่หมู่บ้านตำบลวังหินอำเภอเมืองจังหวัดตากในปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสามตรงกับปีขานโดยบิดามีนามว่านายคงโยมมารดามีนามว่านางอยู่พออายุได้เก้าขวบบิดามารดาก็ได้พาไปบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดท่าคอยได้ศึกษาเล่าเรียนอักขระสมัยหรือภาษาขอม และหนังสือไทยกับท่านอาจารย์วัดท่าแค จนกระทั่งอายุได้ยี่สิบเอ็ดปีจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ณ พัทธสีมาวัดท่าคอยโดยมีพระอาจารย์อ้นวัดท่าคอยเป็นพระอุปชาพระอาจารย์คำวัดท่าแค เป็นพระอุปชา พระอาจารย์คำวัดท่าแคเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอาจารย์มา วัดน้ำหัดเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้ฉายานาม ทางพระว่าจนันทสโร เมื่อบวชแล้วได้จำพรรษาอยู่สำนักวัดท่าแคชั่วระยะเวลาหนึ่งก็ได้ออกเดินธุดงค์จากจังหวัดตาก มาพร้อมกับพระพี่ชายชื่อหลวงปู่ใหญ่ สำหรับวัดท่าแค ในสมัยที่หลวงปู่ภูจำพรรษาอยู่นั้นยังเป็นวัดเล็กๆเข้าใจว่าโบสถ์ยังไม่ได้สร้างท่านจึงได้มาอุปสมบทที่วัดท่าคอยแล้วกลับไปจำพรรษาอยู่ที่วัดเดิมอีก ปัจจุบันวัดท่าแคนี้ตั้งอยู่เชิงสะพานกิตติขจร ฝั่งตัวจังหวัดตากตำบลเชียงเงินอำเภอเมือง ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดชนะสงคราม ในสมัยที่หลวงปู่ภูเดินธุดงค์มากรุงเทพครั้งแรกท่านได้เล่าให้ศิษย์ใกล้ชิดฟังว่าได้มาปักกลดอยู่ณบริเวณที่ตั้งวัดบางขุนพรหม สมัยนั้นพื้นที่บริเวณนั้นยังเป็นป่ารกร้างว่างเปล่าและเปลี่ยวมาก มีแต่ต้นรังต้นตาลที่ขึ้น ละเกะละกะไปหมดนอกจากนี้ ยังมีทางเกวียนทางเท้าเป็นช่องเล็กๆพอเดินไปได้เท่านั้นท่านได้มาปรากฏ อยู่บริเวณชายแม่น้ำเจ้าพระยา พอตกกลางคืนได้นิมิตฝันไปว่า ได้มีคนนำเอา ตาแผ่นดิน มามอบถวายให้ท่านสามดวง เมื่อท่านตื่นขึ้นมาก็ได้พิจารณาถึงนิมิตนั้น พอจะทราบว่าท่านเองจะมีอายุยืนยาวถึงร้อยสามปีเศษ การเดินธุดงค์ของหลวงปู่ภูนับตั้งแต่เดิน ออกมาจากวัดท่าแคเข้ามาจำพรรษา ที่วัดในกรุงเทพ สันนิษฐานจากคำบอกเล่าของท่านที่เล่าให้ศิษย์ใกล้ชิดฟังว่าได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดสระเกศ ได้ช่วยชีวิตรักษาคนป่วยที่เป็นอหิวาตกโรคไว้หกคนซึ่งยุคนั้นถือว่า อหิวาตกโรคร้ายแรงมาก ยังไม่มียาจะรักษา ถ้าใครเป็นมีหวังตายลูกเดียวและในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก ซึ่งเป็นปีที่ อหิวาตกโรคระบาดหนัก จนเป็นที่กล่าวขวัญเรียกกันจนติดปากว่า ปีละกาหาใหญ่ ต่อมาท่านได้ย้ายมา จำพรรษาที่วัดสามปื้ม ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นชื่อวัด จักรวรรดิ ราชาวาส และได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัด โมลีโลกยาราม หรือวัดตลาดตามลำดับ การต่อมาได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดอินทารามซึ่งในสมัยนั้นยังใช้ชื่อว่าวัดบางขุนพรหมนอกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง และได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ส่วนสมณศักดิ์ที่หลวงปู่ภูได้รับไม่ปรากฏหลักฐานว่าได้รับตำแหน่งในปีใดเข้าใจว่าได้รับก่อนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เพราะตามหลักฐานศิลาจารึกเกี่ยวกับการสร้างพระศรีอริยเมตไตรมีข้อความตอนหนึ่งกล่าวไว้ว่า ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ท่านพระครูธรรม นุกูลภูผู้ชราภาพ อายุ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด ปีพรรษาเจ็ดสิบได้ยกเป็นกิตติมศักดิ์อยู่ในวัด อินทรวิหาร ท่านจึงได้ มอบฉันทะให้พระครูสังฆ บริบาล ปฏิสังขรณ์ต่อมา จนสำเร็จ ท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันเสาร์ที่หกพฤษภาคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกตรงกับวันขึ้นสิบสามค่ำเดือนหกปีละกา เวลาประมาณ ตีหนึ่งสิบห้านาที รวมสิริอายุได้ หนึ่งร้อยสี่ปี แปดสิบสามพรรษา นับว่า ท่านได้ยกเป็นพระครูกิตติมศักดิ์ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม จนถึงวันมรณภาพเป็นเวลาสิบสามปี วัตถุมงคลหลวงปู่ภูถือว่าเป็นสุดยอดไม่แพ้วัดใดเลย เนื้อหามวลสารในการสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลของท่านนั้นก็นำมวลสารผงวิเศษห้าประการของเจ้าคุณสมเด็จ มาเป็นส่วนผสมในการสร้างด้วย เนื่องจากเจ้าคุณสมเด็จเมื่อครั้งที่ท่านช่วย สร้างพระเครื่องที่วัดบางขุนพรหมนั้นท่านได้มาพักอยู่ที่วัดอินทร์กับหลวงปู่ภู และท่านเจ้าพระคุณสมเด็จก็ได้สร้างพระหลวงพ่อโตไว้ที่วัดอินทร์แห่งนี้ แต่ไม่ทันเสร็จสมบูรณ์เจ้าพระคุณสมเด็จก็มามรณภาพลงเสียก่อน ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ดังนั้นพระสมเด็จของหลวงปู่ภูจึงมีมวลสารผงวิเศษของเจ้าพระคุณสมเด็จอยู่จำนวนมากจนโบราณโบราณกล่าวว่าถ้าไม่มีพระสมเด็จวัดระฆัง วัดบางขุนพรหมวัดเกศชโยให้ใช้พระหลวงปู่ภูวัดอินแทนได้นี่เป็นคำบอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่นมีตำนานเรื่องเล่าต่อๆมาถึงอภินิหาร ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ภูจวบจนปัจจุบันนี้ คนก็ยังเลื่อมใสศรัทธาท่านไม่เสื่อมคลาย ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของ Tee Review ที่มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเกี่ยวกับการสร้างพระสมเด็จของหลวงปู่ภู สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟังและไว้พบกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ